ในก่อนหน้านั้นที่จะเป็นบริษัท Sunsweet เนี่ย เราทำโรงงานทางด้านพืชผลทางการเกษตรนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยเราจะมีเรื่องของลำไยลิ้นจี่ ฉะนั้นในครั้งนั้นเนี่ยลำไยลิ้นจี่ต้องส่งไปกรุงเทพแล้วก็มีปัญหาเรื่องราคาปัญหาในเรื่องของปริมาณที่ล้นตลาดแล้วก็มองเห็นถึงเรื่องโอกาสในการทำโรงงานนะฮะ นำมาแปรรูปนะครับเพื่อนำไปส่งออกฉะนั้นก็จะทำให้ช่วยให้ภาคการเกษตรโดยเฉพาะลำไยลิ้นจี่ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับมีราคาที่จะดีขึ้นในส่วนนั้นเป็น เริ่มแรกที่เราทำแต่ต่อมาเนี่ยลำไยลิ้นจี่นะครับมันมีฤดูกาล ไม่สามารถหล่อเลี้ยงในเรื่องของงานได้ทั้งปี ก็เป็นที่มาของการนำเอาข้าวโพดหวาน มาแปรรูปแล้วก็ทำส่งออกเพิ่มเติมครับ ในข้าวโพดหวานเนี่ยจะเห็นว่าทั่วโลกบริโภคข้าวโพดหวาน ไม่ว่าทวีปไหนเป็นอันได้รู้จักในเรื่องข้าวโพดหวานเป็นอย่างดี ข้อที่2ที่สำคัญคือจังหวัดเชียงใหม่หรือภาคเหนือตอนบนเนี่ย สามารถผลิตหรือเพาะปลูกทางด้านข้าวโพดหวานเกือบทั้งปี แล้วก็เกษตรกรมีความสามารถในการปลูกเรื่องข้าวโพดอยู่แล้ว การส่งเสริมในการปลูกเนี่ยทำให้เกษตรกรดีขึ้น โดยเฉพาะบริษัท Sunsweet นะครับ มีการส่งเสริมให้กับเกษตรกร เป็นในลักษณะเกษตรแบบมีสัญญา หมายความว่ามีการประกันราคา มีเรื่องของการชำระเงินกำหนดคุณภาพอะไรต่างๆให้กับเกษตรกร ซึ่งจะไม่ได้เป็นพืชเลื่อนลอย สามารถกำหนดรู้ว่าราคาที่ตนเองปลูกนั้นได้เท่าไหร่แล้วก็การชำระเงินต่างๆก็เป็นที่ตกลงกันก่อนล่วงหน้าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีต่อเกษตรกร ตัวข้าวโพดหวานจึงเป็นตัวเลือกที่ทำให้เราเนี่ยนำเข้ามาสู่การผลิต ภาคการเกษตรเพื่อการส่งออกครับ ในช่วงแรกๆนะครับเราอาจจะนำ เครื่องไม้เครื่องมือกับที่จากที่เรามีอยู่นะครับค่อยๆปรับปรุงเข้ามาจากวัตถุดิบลำไยลิ้นจี่นะครับก็ลองทดลองใส่เป็นข้าวโพดหวานบ้างแล้วก็ปรับปรุงในลายผลิตต่างๆให้เชื่อมโยงกันและที่สำคัญมีการนำเข้าเครื่องจักรกล ทางด้านการเกษตรบ้างทางด้านการผลิตบ้างเข้ามาในโรงงาน ให้สอดรับกับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นข้าวโพดหวานซึ่งปัจจุบันเราทำทั้งข้าวโพดหวานที่เป็นเม็ดนะฮะที่บรรจุกระป๋องเป็นเม็ด แล้วก็ทำทั้งครีม ครีมทราย corn หรือครีม corn เนี่ยนะข้าวโพดหวานเป็นแบบครีมเนี่ย อีกชนิดหนึ่งด้วยนั้นสองอย่างนี้ทำให้การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรก็พยายามปรับปรุงขึ้นมาจนกระทั่งดีแล้วก็สามารถทำในสินค้าที่เป็นคุณภาพที่ดีส่งออกได้นะครับ จริงๆในเรื่องของการประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรมมีส่วนประกอบผสมมากมายหลายอย่าง จะบอกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญก็คงพูดเช่นนั้นไม่ได้แต่จริงๆแต่ละช่วงเราก็พยายามเน้นแล้วก็ปรับปรุงมาตลอดณขณะนี้ผมคิดว่าคุณภาพเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องสุขลักษณะเพราะว่าสินค้าที่เราทำนั้นนะเป็นอาหาร นำส่งออกสู่ต่างประเทศในประเทศและต่างประเทศฉะนั้นเรื่องคุณภาพ เรื่องความปลอดภัยของอาหารเป็นเรื่องที่สำคัญมาก จะทำอย่างไรให้ลูกค้าผู้บริโภคนั้นเชื่อถือเชื่อใจได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แต่ณขณะนี้สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องเร่งทำคือเรื่องบุคลากร เรื่องพนักงานเรื่องคนทำงานหรือเรื่องคนเพราะว่าค่าแรงก็จะสูงขึ้นการแข่งแย่งชิงกันในเรื่องแรงงานแล้วก็การจัดหาคนมาทำงานก็ยากฉะนั้นเรื่องแรงงานเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าสู่ในการพัฒนาขึ้นมาให้เข้มแข็งขึ้นเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยความสามารถในการแข่งขันเนี่ยอาจจะลดลง ก่อนหน้านั้นเราอาจจะทำในเรื่องของงานส่งเสริมให้กับเกษตรกรนะครับซึ่งอาจจะเป็นการปลูกแบบเลื่อนลอยปลูกตามราคาที่ตลาดจะเกิดขึ้นราคาเป็นอย่างไร พูดง่ายๆว่ามีทั้งกำไรและขาดทุน ส่วนใหญ่เกษตรกรที่ปลูกเลื่อนลอยมักจะขาดทุนเรานำระบบใหม่เข้าไปคือระบบการปลูกพืชเกษตรแบบมีสัญญาก็ทำให้เกษตรกรมีความมั่นใจขึ้น ส่งผลให้โรงงานมีวัตถุดิบเข้าอย่างสม่ำเสมออันนี้ก็จะทำให้เป็นส่วนสำคัญในการปรับตัวภายในของเราที่ทำให้เราเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นมาเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เราคงขาดเสียไม่ได้ในเรื่องของเทคโนโลยีหรืองานนวัตกรรมหรือ IT ทั้งหลายณขณะนี้ธุรกิจต่างๆไม่สามารถที่จะไปหยุดนิ่งได้จำเป็นที่ต้องพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีเข้ามาให้อยู่ในองค์กรของเราเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้นไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยการแข่งขันเราจะด้อยอันนี้ในส่วนต่างๆที่เอ่ยเนี่ยเป็นการที่เราพัฒนาต่อเนื่องอย่างมาตลอดนะครับแล้วก็สำคัญที่ลืมไม่ได้เรื่องคนงาน นะครับที่ขณะนี้เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่ทำให้บริษัทของเราเนี่ยสามารถพัฒนา ภายในองค์กรเนี่ยให้เจริญเติบโตขึ้นครับ ในส่วนบริษัทเนี่ยมีตั้งปณิธานว่าจะเป็นผู้ผลิตอาหารเพื่อป้อนชาวโลก ด้วยคุณธรรม ฉะนั้นจากสโลแกนที่เราเอ่ยเนี่ยทำให้เราเนี่ยพยายามประกอบการในเรื่องของธุรกิจของเราเนี่ยให้ดีต่อทั้งผู้ประกอบการที่ภายในที่เราเกี่ยวข้องกันและก็ลูกค้าของเราที่อยู่ต่างประเทศในส่วนนี้เป็นส่วนที่เราพยายามที่จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยมีทิศทางไปข้างหน้านะครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะเห็นว่าเรื่องอาหารเป็นสิ่งสำคัญของโลกนะครับแล้วก็อาหารจะเริ่มขาดแคลนแล้วก็มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเราเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของการไปสอดรับแล้วก็ไปสนับสนุนในเรื่องของอาหารของโลกที่ ขาดแคลนแล้วก็ไม่แน่นอนเนี่ยให้เติมให้สมบูรณ์ครับ ผมคิดว่าทำธุรกิจเนี่ย คงเพียงแต่จะคิดเรื่องกำไรขาดทุนอย่างเดียวเนี่ยคงไม่พอ ผมเชื่อมั่นอย่าง เต็มใจแล้วก็ 100% เลยเชื่อว่าเรื่องการทำธุรกิจแล้วเนี่ยคงต้องมีคุณธรรม นะครับซื่อตรงตรงไปตรงมา แล้วก็อยู่กันด้วยพยายามร่วมกันสร้างอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข เราจะไปคิดเอาเพียงแค่เรื่องธุรกิจการทำกำไรขาดทุนมีการจ้างงานมีการซื้อขายเพียงแค่นั้นผมคิดว่าไม่เพียงพอ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราคงมีส่วนประกอบอื่นๆที่มากกว่าธุรกิจซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นผมเชื่อว่าในเรื่องเหล่านี้เนี่ยผู้ประกอบการธุรกิจอื่นก็น่าที่จะคำนึงถึงด้วยกันนะครับ